Giff News. สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมการุณชังประยูนครับ
ดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับคุณลัคนาครับวันนี้นี่ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว
ค่ะ เป็นการสร้างบรรยากาศ
ยังไงยังไงฮะ
นะคะสร้างบรรยากาศในโต๊ะทำงาน เขาบอกว่าบรรยากาศที่อยู่ในโต๊ะทำงานหรือว่าบริษัทที่เราทำงานอยู่เนี่ยนะคะ
อืม ครับ
จะส่งผลถึงประสิทธิภาพในการทำงานของเราให้มันมีมากขึ้น
เคยเป็นไหมว่าโต๊ะทำงานบางครั้งเนี่ยมันรกมากอะแล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันยุ่งเหยิงอะไรแบบ
มันหงุดหงิดนะคุณเวลาโต๊ะทำงานที่มันรกมากๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราหงุดหงิด
ใช่ไหมฮะ ฮะ
ดิฉันเป็นตั้งแต่เด็กๆนะคะ
อืม
ตอนเด็กๆเนี่ยเวลาไปเรียนหนังสือ
ฮะ คือโต๊ะรก
ใช่
คือโตมาก็ยังรกอยู่
<laughs> รกทุกที่เลยที่ไปนะคะ ฟังก่อน
<laughs> โอเคฮะ
ถึงไหนแล้วนะ
ฮะบอกว่าโต๊ะทำงานอืม
เวลาไป โรงเรียนเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วเวลาไปโรงเรียนเนี่ยวันไหนที่มีดินสอแท่งใหม่
อืมอืม ครับ
หรือยังลบก้อนใหม่ หรือกล่องดินสอใหม่
หาย
ไม่กล้ามีใครขโมยดิฉันหรอกค่ะคุณ
ฮะ
นะ <laughs> ก็เราจะอยากไปเรียนมากขึ้น
ทำไมครับ
อยากไปอวด
อ๋อ
อ๋อแบบพอ
อ๋อใช่เด็กเด็กๆเป็น
เป็นม้า พอเวลามีอะไรใหม่ๆแล้วเราอยากไปทำงานมากขึ้น หรือว่าอยากไปเรียนมากขึ้นทำให้จิตใจของเราเนี่ย
เออ ครับ
มันกระตือรือร้นแล้วก็กระปรี้กระเปร่ามากขึ้น
เดี๋ยวจะบอกว่าให้ซื้อของใหม่ตลอดเวลาหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้เรามีทิปส์เล็กๆนะคะสามารถจัดแต่งโต๊ะทำงานได้ค่ะ
อืม
โดยที่มีคอนเซปต์ว่าจะเปลี่ยนไปตามวันต่างๆค่ะ
อ่ะงั้นของผมก่อนดีกว่าไหมฮะของผมเริ่มจากวันจันทร์ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็น Happy Monday ครับต้องบอกว่าลืมความรู้สึกของ Lazy Monday นะวันจันทร์จะเป็นวันที่ต่อจากวันอาทิตย์ใช่ไหมคนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าวันจันทร์อีกแล้วเหรอนะ
ใช่ เขาบอกว่าวันจันทร์ต่อจากวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เรามาจะเป็น Sunday Syndrome คุณ
ทำไมฮะ
คือไม่อยากไปไหน รู้สึกเศร้าหดหู่มากว่าพรุ่งนี้วันจันทร์แล้ว
เออ พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วจะต้องทำงานแล้วนะฮะเคยเป็นไหมฮะ
ใช่ค่ะ ประจำเลยค่ะ ทุกอาทิตย์นะคะ
<laughs> นะฮะนอกจากนั้นนะครับเขาบอกให้เลือกใช้โทนสีในการที่บอกว่าตกแต่งโต๊ะทำงานให้รู้สึกว่ามันสนุกสนานรื่นเริงสดชื่นเขาบอกอาจจะเป็นสีที่เป็นสีเหลืองก็ได้
สีเหลืองของวันจันทร์
ใช่
นะคะ อะไรก็ได้ในโต๊ะเราให้ตกแต่งเป็นสีเหลือง
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ พอผ่านวันจันทร์มาค่ะ เป็น Tuesday คือวันอังคารค่ะ Tuesday in Love ค่ะนี่นะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ
ครับ
ชอบสีชมพูอยู่แล้วไม่มีปัญหาเลยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่บนโต๊ะของคุณผู้หญิงเนี่ยจะต้องมีไอเทมอย่างน้อยเนี่ยเป็นสีชมพูสัก 2-3 ชิ้น
อืม
แต่ถ้าคุณผู้หญิงท่านไหนนะคะ ไม่ชอบความหวานมากๆอาจจะเลือกสีชมพูแบบนีออนเลยก็ได้นะ
ครับ นีออนสีอ่า
สะท้อนแสงเลย สีชมพูแบบจัดจ้านเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าชมพูของเรามีหลากหลายเฉดสีนะคะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโต๊ะทำงานทั้งสีให้เป็นสีชมพูนะคะแต่เราอาจจะเลือกบางอย่าง
ครับ ครับ
เช่น วันนี้เราถือปากกาแท่งเป็นสีชมพูก็ได้
เข้าท่าเข้าท่า
หรือเราอาจจะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายสักชิ้นหนึ่งเป็นสีชมพู
อาจจะมีสีชมพูสักหน่อยหนึ่ง
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการสร้างบรรยากาศในการมาทำงานค่ะ
อืม ครับหรือถ้าใครบอกว่าเอ๊ะวันอังคารผ่านไปแล้ววันพุธครับก็ต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าเป็น
ค่ะ
Green Wednesday สีเขียว
ค่ะ
สีเขียวนี่เขาบอกเวลามองไปปั๊บเนี่ยมันสบายตานะ
ออกแนวธรรมชาติเนาะ
ออกแนวธรรมชาติครับยิ่งถ้าแบบบางคนเนี่ย จะทำงานมองคอมพิวเตอร์นานๆแบบนี้เนี่ยนะครับสีเขียวจะช่วยทำให้สายตาของเราเนี่ยมันดูผ่อนคลายได้มากขึ้น
ได้พักผ่อนสายตา
ใช่ครับลองอาจจะหาเป็นต้นไม้ก็ได้นะครับต้นเล็กๆเขาบอกต้นกระบองเพชรเนี่ยวางข้างจอคอมพิวเตอร์มันจะช่วยดูดซับแสง
มากขึ้น ค่ะ ดูดซึม ดีมากเลย
แบบนั้นก็ได้แบบนั้นก็ได้
ถัดจากวันพุธค่ะก็จะมาเป็นวันพฤหัสนะคะ
ครับ
Super Thursday ค่ะสำหรับสีส้มนะคะเขาจะสะท้อนถึงความเบิกบาน
อืม
แล้วก็รื่นเริงแล้วก็ร่าเริงคือสีส้มเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้แรงจัดจ้านเหมือนสีแดง
ครับ อา
soft ๆลงมาหน่อยนะคะใช้สีส้มแทนค่ะอีกทั้งเวลาที่เรามองสีส้มปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้เราเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ในการคิดงานเนี่ยมากขึ้นได้อีกด้วย
ครับ ครับ อ๋อคือมันดูสดชื่นสดใส
ใช่ค่ะ
นะครับ
เนี่ยเราอาจจะใส่ชุดสีส้มแบบนี้ก็ได้นะคะหรือเราอาจจะคุณดิฉันว่านะเปลี่ยน
ครับ
screen saver เป็นสีส้มก็ได้นะ
มันจะไม่แสบตาเหรอคุณ
ไม่หรอกไม่เราเลือกสีส้มแบบ soft ๆหน่อยเป็นสีส้มอ่อนอย่างเงี้ย
อ๋อ อาจจะแบบแนวโอรสโอรสได้ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนที่ใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่านะครับจะเลือกสีไหนดีนะลองเลือกสีที่กระตุ้นความรู้สึกของเราว่าให้เราอยากทำงานก็แล้วกัน
เป็นสีที่เราชอบก็ได้
ได้แบบนั้นก็ได้เหมือนกันครับเอาละครับวันนี้ครับก็อย่าลืมนะครับว่าลองกลับไปดูนะตกแต่งโต๊ะทำงานของคุณครับให้มีบรรยากาศที่อยากจะทำงานมากขึ้นครับสำหรับวันนี้ครับผมการุณชังประยูรครับ
นะคะ และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Giff News.